สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนเป็นยางแท่นเครื่องนะครับ ของนะครับ Altis นะครับปี 2012 เครื่อง 3zz-fe นะครับ อะไรก็ตามรูปนะครับอุปกรณ์ก็จะมีนะครับประแจปอนนะครับ ลูกบล็อกเบอร์ 10นะครับลูกบล็อกเบอร์ 14นะครับแล้วก็เป็นข้อต่อบล็อกนะครับ แล้วก็ ด้ามขันฟรีนะครับ ซึ่ง ตำแหน่งก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับนี่ครับอาการก็คือทรุดนะครับ ทรุดจน ยางนะครับ ตัวรองแท่นเครื่องติดกับตัว แท่นเครื่องนะครับสัมผัสกันนะครับ ไม่มีระยะฟรีตัวนะครับระยะให้ตัวนะครับ ก็อันดับแรกเราต้องทำการถอดนะครับเป็นหม้อพักน้ำนะครับ เป็นลูกบล็อกเบอร์ 10นะครับ เป็นลูกบล็อกเบอร์ 10นะครับถอด หม้อพัก น้ำยาหล่อเย็นนะครับ นี่ครับ ก็ถอดออกนะครับก็จะมีทั้งหมด3จุดนะครับ นี่ครับ ซ้ายขวานะครับแล้วก็บริเวณติดกับ ตัว ด้านข้างนะครับ นี่ครับก็จะเป็น ตัวนี้ก็เป็นประแจแบนข้างปากใต้เบอร์ 10ก็สะดวกนะครับ นี่ครับขันออกนะครับ นี่ครับ ก็ อีกจุดก็นี่ครับเป็นตรงนี้นะครับ ก็รวดเร็วนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับเราต้องขึ้นแม่แรงนะครับยกนะครับตัวเครื่องนะครับ ก็ใช้ไม้รองนะครับขึ้นบริเวณ จุดที่แข็งแรงนะครับ นี่ครับจากนั้นก็ใช้เป็นลูกบล็อกเบอร์ 14นะครับ ตรงนี้ผมจะคลายน็อตยึดนะครับตัว ยางแท่นเครื่องนะครับที่ติดกับตัวแชสซีรถนะครับทั้งหมด3จุดนะครับคลายออกให้หมดนะครับ ก่อนที่เราจะทำการยกตัวเครื่องขึ้นนะครับ นี่ครับคลายออกให้หมดทั้ง3จุดนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับจุดที่1นะครับ นี่ครับจุดที่2ก็อยู่ด้านบนนะครับจุดที่3ก็อยู่ด้านหลังนะครับ ก็มีทั้งหมด3ตัวนะครับ3จุดนะครับ นี่ครับ ก็คลายออกนะครับซึ่งตัวยางแท่นเครื่องนะครับที่ ทำการเปลี่ยนนะครับก็เป็นของเทียบนะครับอันนี้ก็คือ เจ้าของรถนะครับซื้อมาให้เปลี่ยนนะครับก็ทำการเปลี่ยนให้นะครับ นี่ครับจุดที่3นะครับอยู่บริเวณด้านหลังนะครับ ก็เป็นลูกบล็อกเบอร์ 14เหมือนกันนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็เป็นตัว ยางแท่นเครื่องติดกับตัวเครื่องยนต์นะครับก็เป็นลูกบล็อกเบอร์ 14เหมือนกันนะครับ นี่ครับตัวนี้คลายออกนะครับ ซึ่งผมจะเหลือไว้นะครับ2ตัวล่างนะครับ นี่ครับ จากนั้นก็ทำการยกเครื่องนะครับยกเครื่องขึ้นนะครับ นี่ครับให้ยางแท่นเครื่องลอยนะครับขึ้นมาจากแชสซีนะครับ ต่อไปก็ใช้เป็นลูกบล็อกเบอร์ 14นะครับคลายน็อตยึดนะครับ ตัวยางแท่นเครื่องนะครับ นี่ครับที่ติดกับเครื่องนะครับ2ตัวนะครับ คลายออกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเมียนะครับ2ตัวนะครับ จะเป็น ตัวผู้นะครับที่ยื่นไปเสียบนะครับ นี่ครับคลายออกเรียบร้อยนะครับก็หลุดออกนะครับ พร้อมที่ทำการเปลี่ยนนะครับถอดออกมาแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ก็พื้นที่ค่อนข้างแคบนะครับแล้วก็ตัวผู้ค่อนข้างยาวนะครับ เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็ดึงออกมาได้เลยครับตรงๆนี่ครับก็จะเป็นนี่ครับแบบลักษณะนี้นะครับ ของเก่ากับของใหม่นะครับก็ต่างกันชัดเจนนะครับของใหม่ก็ ตัวแขนนะครับที่ยื่นไปจับกับแท่นเครื่องก็จะสูงขึ้นมานะครับ ส่วนตัวเก่าก็จะทรุดนะครับจากนั้นก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับร้อยน็อตนะครับ ถ้าจุดนี้นะครับถ้า น็อต ขันไม่ถึงนะครับเราก็สามารถยก เครื่องขึ้นมานะครับได้นะครับก็ใช้เป็นลูกบล็อกเบอร์14นะครับ ขันเข้าไปคร่าวๆแล้วก็ใช้แม่แรงนะครับดันตัวเครื่องขึ้นเพราะว่า แท่นเครื่องนะครับของใหม่มันยังสูงครับมันยังไม่ทรุดนะครับระยะยุบตัวมีเยอะนะครับก็ทำให้ เราต้องยก ตัวเครื่องขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ร้อยน็อต ตัวยางแท่นเครื่องติดกับแชสซีนะครับ3จุดนะครับ นี่ครับถ้าไม่ตรงก็ งัดช่วยนะครับได้นะครับเพราะว่าของเทียบก็ มีโอกาสนะครับที่ รูน็อตนะครับเยื้องนะครับ ไม่เหมือนของแท้ครับก็คือของแท้ก็คือตรงนะครับ นี่ครับก็งัดช่วยนิดนึงนะครับ จากนั้นก็ ขันนะครับขันตึงมือไว้ก่อนนะครับขันตึงมือไว้ก่อนนะครับ นี่ครับจุดนี้ก็ต้องดูจังหวะที่เราขันนะครับว่า ตัวยางแท่นเครื่องนะครับไปกดกับ ตัวเครื่องหรือไม่นะครับถ้ากดกับตัวเครื่องเราก็ยกนะครับยกแท่นเครื่องขึ้นได้อีกนะครับ เพื่อให้มีความอิสระนะครับในการขันน็อตนะครับ นี่ครับ ขันตึงมือนะครับก่อนนะครับแตะไว้ก่อนนะครับ ก็ทำการขันปอนอีกหนึ่งรอบนะครับ นี่ครับให้ครบทั้ง3ตัวนะครับ นี่ครับตัวด้านบนก็เหมือนกันนะครับ ส่วนนะครับด้านล่างนะครับก็ จะเป็นน็อตตัวเมียนะครับ2ตัวนะครับขันเข้ามานะครับ ตรงตำแหน่งเดิมขันเข้ามาให้แตะนะครับ แล้วเราก็ทำการขันปอนนะครับ นี่ครับก็เป็นลูกบล็อก14ครับขันแน่น52นิวตันเมตรนะครับ ตัวเมีย2ตัวขันเท่ากันนะครับ นี่ครับขันจนได้ค่าปอนทั้งสองจุดนะครับ นี่ครับก็พื้นที่ค่อนข้างแคบนะครับ ส่วนตัวด้านบนแล้วก็ที่เหลืออีก3ตัวนะครับที่ติดกับตัวแชสซีก็ จะเป็นค่าเดียวกันนะครับ ก็คือ52นิวตันเมตรนะครับทั้งหมดนะครับ นี่ครับ ซึ่งตัวนี้ครับอาการก็คือนะครับ เวลา เข้าเกียร์นะครับ เครื่องจะสั่นนะครับสั่นเข้าตัวห้องเครื่องนะครับ ก็คือ หรือไม่ก็เครื่องสั่นนะครับ ก็จะสะเทือนเข้าที่ห้องเก๋งนะครับนี่ครับ เพราะว่าตัวแขนนะครับ ไป วางบนตัวยางแท่นเครื่องนะครับ ไม่มีระยะนะครับให้ตัวนะครับไม่มีระยะให้ตัวนะครับ นะครับ ก็ไล่ขันนะครับ เข้าไปนะครับตามค่าปอนด์ครับ52 นิวตันเมตรนะครับ ทั้ง 6 จุดนะครับ ที่แชสซี3จุดนะครับแล้วก็ที่เครื่องนะครับอีก3จุดนะครับ นี่ครับก็ เรียบร้อยนะครับทุกจุดนะครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปก็ประกอบชุด ถังพักน้ำได้เลยครับ ก็ใส่ลงตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็เป็นร้อยน็อตนะครับแล้วก็ ใช้ลูกบล็อกเบอร์10นะครับ ขันเข้าตำแหน่งนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับขันเข้าไปนะครับ เนี่ยเมื่อขันเรียบร้อยก็ ทำการทดสอบสตาร์ทเครื่องเหยียบเบรกนะครับเข้าเกียร์ก็ มีอาการ สั่นสะเทือนนะครับน้อยมากนะครับน้อยลงมากนะครับน้อยลงนะครับน้อยลงเยอะนะครับ แต่ก็ ไม่ถึงขั้น นิ่งสนิทนะครับเพราะว่ายังมีบางจุดที่เรายังไม่ได้เปลี่ยนนะครับแล้วก็ ยางแท่นเครื่องนะครับไม่ใช่ของแท้นะครับก็ของเทียบก็ตามเกรดนะครับ นี่ครับก็คือสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับเมื่อเทียบจากของเดิมนะครับขอบคุณที่ตามรับชมครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ